หลับทั้งคืนแต่ไม่สดชื่น เพราะสมองเนี่ยยังไม่ยอมพักคุณเคยไหมครับ หลับไปทั้งคืน แต่ตื่นมาทีไรยังรู้สึกเหมือนไม่ได้พักเลย ทั้งที่เวลานอนก็พอ แต่สมองกลับยังล้าร่างกายยังเพลีย ความจริงแล้วไม่ใช่ว่าคุณนอนน้อย แต่เป็นเพราะระบบประสาทไม่สมดุล เวลาคุณเครียดระบบประสาทซิมพาเทติกจะทำงานหนักเกินไปจนร่างกายไม่ยอมเข้าสู่โหมดผ่อนคลาย แม้ตอนคุณกำลังหลับอยู่ก็ตาม งานวิจัยจาก Nutrients นะฮะปี สองพันยี่สิบ พบว่าแมกนีเซียมเนี่ยช่วยกระตุ้นระบบประสาทพาราซิมพาเทติกซึ่งเป็นระบบที่ทำให้หัวใจเนี่ยเต้นช้าลง ร่างกายเข้าสู่ภาวะสงบและหลับลึกได้ตามธรรมชาติสำหรับผมนะฮะผมเลือกใช้ขวดนี้นะฮะ ซี อี โอ Factory Magnesium Complex นะที่รวม สี่ ฟอร์มคุณภาพ ทั้งซิเตรต ดีเลต กลีเซโรฟอสเฟต และออกไซด์นะช่วยปรับสมดุลระบบประสาทนะให้ทำงานร่วมกันอย่างลงตัว เพราะการนอนที่ดีไม่ได้อยู่ที่หมอนหรือว่าเตียงนะฮะแต่มันเริ่มจากระบบประสาทที่สงบและสมดุลจากภายในครับ ซี อี โอ Factory Magnesium Complex นะฮะผมปักตะกร้าไว้แล้วครับ